นไยเป็นสิ่งงเดียวคือเป็นพทาแต่ว่าคือล้อคอไรลื้อวี่ันนท

แ่้ตงูตอกเก่อนที่น้ใหญ่แล้วก็ททีแบ่งมาแมอเาก็เก็บตรงไก่อนเวลาซื้อน้ำกเราซื้อทีน้ำใก็ูื้อกว่าแล้วเราก็ทีแบ่งิ้เนี้ยน้พอไปกูชิ้นได้ตับคนั้นราไม่ทำชนะอนค่ตีไง แต่ข้าองชีพเรือดกนาผัข้าองชีพของจังหวัดมันไม่เท่ากันใส่ยาต่รู้ม <ac compare> <ves> ีตัวเทียมอีนสวยด้วยว่าขาเจียไม่ไหวไปสแกนมัานตามมาผลยังไงเดี๋ยววันที่สิบสองไปหาหมอให้หมออัดผลตามันปวดนะพี่เจี๊ยบมันปวดเมาตาเนี่ยดอะไรนานไม่ได้ ใส่แว่นตาได้แต่ถ้าผมไม่ใส่แว่นตาจะกระปิดคือตามตามตามอยอานะเบิดค